สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันนานเลย ก็จะเห็นห้องรกๆหน่อย ปิดยังไงก็ไม่มิด ทำยังไง <laughs> วันนี้เราจะมาโชว์วิธีการทำ Resin กันนะคะ เดี๋ยวอันแรกเดี๋ยวเรามาดูกันอุปกรณ์กันเลยดีกว่า ว่าเราจะมาทำอะไรบ้างก่อนจะอุปกรณ์ทุกคน อาจจะไม่ค่อยได้เห็นแบบงานของเรซินที่เขาทำกันอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวเราลองโชว์ให้ดู อันนี้เป็นงานที่เราทำเองเลยนะ บอกเลยว่าน่ารักมาก มีหลายอันเลยนะคะที่อยากจะโชว์ นี่ มองเห็นกันไหมเอ่ย ก็ทำออกมาเป็นพวงกุญแจเป็นอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ ใส่เป็นสีเป็นดอกไม้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยที่เราต้องการ อันนี้แบบเป็นแบบที่เรา คิดขึ้นมาเอง แล้วก็ไปซื้ออุปกรณ์ขึ้นมาทำลองทำ น่ารักไหมทุกคน มีเป็นกระถุง แล้วก็มีเป็นกำไลด้วยนะ นี่กำไล วิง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  ทีนี้ถ้าเราจะทำเราจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง สิ่งที่มันจะต้องเตรียมเลย และมันก็จำเป็นที่จะต้องมีอยู่แล้วก็คือนี่ค่ะ Resin และตัวทำปฏิกิริยาทำให้มันแข็ง มันก็มีแบบ A กับแบบ B แบบ A ก็คือเป็นน้ำเรซินอะแบบ B ก็คือเป็นตัวที่ทำให้มันทำให้มันแข็ง อันนี้ก็2 ต่อ 1 สูตรมันนะคะ ก็คือเรซิน2ส่วน ตัวทำแข็ง1ส่วน ก็ชั่งตวงเอา แล้วทีนี้สิ่งที่2ที่ต้องมีคือแบบหรือแม่พิมพ์ ตัวนี้ อันนี้เราจะมาทำเป็นตลับกันนะคะ ลองดูเพิ่งได้มาของใหม่อยากลอง แล้วก็ อันนี้เป็น accessory ที่ ถ้าทำเป็นนานๆเราก็จะมีอะแต่ถ้าทำแรกๆก็อาจจะยังไม่ต้องซื้อก็ได้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นเหมือนผงสี ผงแบบนี้จะเป็นผงไว้เคลือบทาที่แม่พิมพ์ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ จะเป็นแบบผสมกับเรซินเป็นน้ำๆผสมตอนที่เป็นของเหลวอยู่ แต่แบบนี้จะทา เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองแบบทากัน ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ เช่นพวกกากเพชรอะไรอย่างเงี้ย เต็มเลยนะ เรามีเยอะมากทุกคน เยอะจริงๆ เราอยากให้ทุกคนดู นี่ คือเยอะมากทุกคน เราจริงจังมากนะ จริงจังเบอร์แรงเลยนะ อ่ะโอเค แล้วก็อุปกรณ์ที่จะต้องมีถัดไปก็คือเป็นเหมือนถ้วยคน เราเคย พลาดนะ เราใช้เป็นขวดน้ำพลาสติก ละลายจ้า แล้วเราผสมด้วยอัตราส่วนที่ไม่ถูกต้องด้วย เพราะว่าเราไม่มีตาชั่ง เราใช้วิธีการนับเอา เดี๋ยวเรามาดูเอา เดี๋ยวเราจะนับให้ดูเหมือนกันวันนี้ เพราะเราไม่มีตาชั่ง ก็ใช้เป็นแก้วกระดาษดีที่สุด มันจะได้ไม่ทำปฏิกิริยา เราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ค่อยมีความรู้ว่าปฏิกิริยาอะไร มันทำไมถึงละลาย แต่ว่าเรซินตอนที่ เราผสม ตัวทำของแข็งลงไปอะ เราถ้าผสมผิดอัตราส่วนมันจะแข็งเร็วมาก แล้วก็ มันจะร้อนมาก ร้อนจริงๆ ร้อนจนแบบละลายทุกอย่างเลย เราก็นะ ได้ประสบการณ์ไปเยอะเลยจากตรงนี้ แล้วก็มีไม้คน ไม้คนเราเป็นพลาสติก หรือใช้ไม้ไอติมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันดีกว่า สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือ ถ้าเราใช้เป็นผงสีแบบนี้ เป็นผงนะ เราจะต้องทา ไปที่แม่พิมพ์ก่อน ตามสีที่เราต้องการ แต่ถ้า เราใช้เป็นแบบหยด เป็นแบบสีผสมกับเรซินที่เป็นของเหลวอะ ก็คือก็ต้องผสมเรซินก่อน โอเคไหม งั้นเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะ เฮ้เฮ้กลับมานะ ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์มาก็คือพู่กันเพิ่มอีกอันนึง คือเราจะต้องมาใช้จุ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะ ทา จุ่มผงเนี้ย แล้วก็ทาไปที่แม่พิมพ์อะ เมื่อกี้เราลองทาไปแล้ว เสิร์ฟๆ นี่ มองเห็นไหมทุกคน ก็แค่ทาลงไปเลย โดยที่ใช้เป็นผงแบบนี้นะ เราที่เราเคยดูนะ เราก็ดูมาจาก YouTube จาก Pinterest หรือว่าจาก อะไรอะ TikTok อะไรเงี้ย ว่าเขาทำกันยังไงอะไรเงี้ย เราก็มาลองทำ เนี่ยแหละ ก็จะมาลองดูว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้เราใช้2สีผสมกัน สีม่วง แล้วก็มาทากันเลยดีกว่า พอได้มาทำอะไรอย่างเงี้ย มันมีสมาธินะ เราว่ามันก็ดีแล้วแถมอีกอย่างมันก็ช่วยสร้างรายได้อะไรเงี้ย ซึ่งตอนเนี้ยเราเพิ่งเริ่มทำ มันก็ไม่ได้สร้างอะไร <laughs> รายได้อะไรมากมาย แต่มันก็โอเคที่เราแบบได้ลองทำอะไรเงี้ย มันก็เป็นอิสระ ทางความคิดดีเหมือนกัน คือมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ เราก็จะดูทำไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะ เราก็ไม่เคยทำ ทาไปเรื่อยๆนะคะ ทาให้ครบ ไม่ใช่ทาให้ครบสิ ทาให้ทั่ว แล้วก็ช่วงแรกๆที่ทำอ่ะ ทุกคนเราแนะนำเลยนะ มือใหม่ เรซินมันเหนียวมากจริงๆ แล้วมันติด แล้วมันเอาอะไรออกไม่ได้จริงๆนะ ถ้ามันไม่ใช่แบบพลาสติก ไม่ใช่แก้วไม่อะไรเงี้ย คือเราเสื้อผ้าพื้นห้องเรานี่คือแบบเละมาก ฉะนั้นใส่ถุงมือ ถุงมือเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ แต่ตอนนี้ถุงมือเราหมดแล้ว เรา ต้องมาลุ้นแล้วเราจะทำยังไงดี ทำได้แหละแต่มันเปื้อน งานหยาบเลยทีเนี้ย สีม่วง เรามีคนให้กำลังใจอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ทุกคนอาจจะมองเห็นเป็น ผ้าขนหนูอะไรเงี้ย คือน้องเม่นเราเองนะทุกคน เห็นน้องไหมก้อนๆเนี่ย หลับ หลับอย่างเดียว ใครจะเลี้ยงเม่นนะคะ ง่ายค่ะบอกเลย กินกับนอนครับ สองอย่าง น้องไม่ใส่ใจอะไรเราทั้งนั้น ชื่อหน้าเสียง น้องไม่รู้ น้องรู้แค่กลิ่น กลิ่นผิดนี่ขู่ไปเป็นอาทิตย์นะ ทุกวันนี้ก็ยังขู่เราอยู่เลย เราแบบ ฉันเปลี่ยนน้ำหอมทีนี่คือน้องก็จะจำกลิ่นฉันไม่ได้ทีอย่างเงี้ยหรอ ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนสีดีกว่า สีชมพู เหมาะกับคนหวานๆอย่างเรา หรือเปล่า เบาหวานนะสิ อุปกรณ์พวกเนี้ย มันหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะทุกคน มันมีเป็นชุดเป็นเซตสำหรับมือใหม่ก็มีนะ แล้วก็ ซื้อมาทดลองมาทำแบบว่างๆอะไรเงี้ยก็ได้ มันก็ ช่วยให้เรามีสมาธิใจเย็นขึ้นเยอะ เยอะมาก เพราะว่ามันไปเร่งรีบไปมันก็ ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ คืองานพวกเนี้ยมันเถียงเราไม่ได้ เราเถียงกับตัวเราเอง อยู่คนเดียว เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่มันเสร็จเลยดีกว่า เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเอา โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมา เย้ กลับมาแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะ สองสี เห็นไหม สองสี ทีนี้ขั้นตอนถัดไปที่เราจะมาทำก็คือผสม Resin เราไม่มีเครื่องชั่งน้ำหนักทุกคน มันก็จะต้องใช้วิศวกะเอาแล้วแหละ สมควรจะใส่ถุงมือนะทุกคน แล้วมาดูนะคะว่าเรากะยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อย่างนี้เลยค่ะทุกคน เรากะกันอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ใส่1ใช่ไหม อันนี้ใส่ไปแล้ว2หารเลย หาร2เหลือเท่าไหร่ 16 เทจนแบบเยอะหมดแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 ทุกคน ใช้เครื่องชั่งดีที่สุด แต่เราไม่มีจริงๆ แล้วก็คนประมาณ 5-10 นาที อันนี้ก็ต้องจับเวลาแหละ ขอดูเวลาหน่อย ตอนนี้ 6:30 แล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวตัดภาพมาอีกทีเลยแล้วกัน แล้วก็ถ้าคนเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราก็เทใส่ซิลิโคนก็เป็นอันเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูอีกทีนะ ตอนนี้นะ เราก็เท Resin ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยกให้ดูไม่ได้เนี่ย อันเนี้ย สองอันเนี้ย คนมองเห็นไหมอ่ะ อันเนี้ย แล้วทีเนี้ยกำลังจะทาแบบใหม่ พอดีน้ำ Resin เหลือ ทำเป็นพวงกุญแจกันดีฟลา เดี๋ยวมารอดูอีกทีตอนมันเสร็จเลยดีกว่าว่าผลงานของเราจะออกมาเป็นยังไงนะ อันนี้ต้องทิ้งไว้อย่างน้อย 48 ชั่วโมง หรือปกติเราเคยทิ้งไว้อย่างน้อย 24 ชั่วโมงอ่ะ มันก็แข็งแล้วแหละ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ